คุณเคยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังดูหนังเรื่องเดิมซ้ำๆไหม หนังที่ฉายวนไปวนมาในหัวของเราทุกคืน ฉันก็เคยเป็นนะ ฝันเดิมๆ มันน่าหงุดหงิดใช่ไหมล่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เรายังแก้ไม่ได้ ยังปลดล็อกไม่ได้สักที เมื่อก่อนฉันก็คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เป็นแค่เรื่องไร้สาระ แต่พอได้ศึกษาเรื่องจิตใจมากขึ้น ได้ลองนั่งคุยกับตัวเองจริง ๆ จังๆ ฉันเริ่มเข้าใจว่าฝันซ้ำๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยสักนิด ลองคิดดูสิ จิตใต้สำนึกของเรา มันเหมือนห้องเก็บของขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความรู้สึก ความกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเจอมาในชีวิต มันถูกเก็บเอาไว้ในนั้นหมดเลย และบางครั้งมันก็อยากจะบอกอะไรเราบางอย่าง ฝันซ้ำๆ มันอาจจะเป็นข้อความที่จิตใต้สำนึกพยายามส่งมาให้เรา เป็นสัญญาณเตือน เป็นคำแนะนำ หรือแม้แต่เป็นคำปลอบโยน อาจจะเป็นเรื่องที่เรายังไม่ได้จัดการกับมัน อาจจะเป็นความเจ็บปวดที่เรายังไม่ได้เยียวยา อาจจะเป็นความฝันที่เรายังไม่ได้กล้าที่จะลงมือทำ ฉันเคยฝันซ้ำๆว่าตัวเองกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง วิ่งหนีสุดชีวิต ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นฝันนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้ลองถามตัวเองจริง ๆ จังๆ ว่า ฉันกำลังกลัวอะไร คำตอบมันก็ผุดขึ้นมาในหัวทันที ฉันกลัวที่จะล้มเหลว ฉันกลัวที่จะไม่เป็นที่รัก ฉันกลัวที่จะไม่ดีพอ พอฉันรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันกลัว ฉันก็เริ่มที่จะเผชิญหน้ากับมัน เริ่มที่จะยอมรับมัน เริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยฝันแบบนั้นอีกเลย ถ้าคุณกำลังเจอฝันซ้ำๆเหมือนกัน ลองหยุดแล้วฟังเสียงของตัวเองดูนะ ลองถามตัวเองดูว่าจิตใต้สำนึกกำลังพยายามบอกอะไรคุณ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย อาจจะต้องใช้เวลา แต่อย่าท้อแท้ที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองนะ เพราะสุดท้ายแล้วการเดินทางกลับสู่ใจตัวเอง คือการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุด จำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ฉันเข้าใจและฉันเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ถ้าเรื่องนี้กระทบใจคุณ ฝากกดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ